เงียบๆหน่อยหนูทำงานอยู่เนี่ยแม่ไปนั่งในบ้านเลยไป
จ๋างานยุ่งเหรอลูก
ใช่แม่งานยุ่งช่วงนี้บริษัทมีโปรเจกต์ใหม่อ่ะ
อืมแล้วกินข้าวเช้ายังอ่ะ
กินแล้วค่ะ
เอาน้ำมาเดี๋ยวแม่ไปเอาให้
ไม่เอาแม่
ไม่เอาเหรอ
ค่ะไม่เอา
โอ้อะไรจะรุ่งขนาดนั้นเอ้าโทรศัพท์เข้าเหรอ
ฮัลโหลค่ะค่ะกำลังรีบให้ค่ะค่ะ
ฮะ
แม่ไม่เอา
ก็หนูชอบอ่ะ
ก็หนูทำงานอยู่อะแม่
อันนี้พิมพ์ผิดนะเนี่ยกอไก่เนี่ย
ค่ะค่ะ
อืมอันนี้มันต้องปัดลงไม่ใช่เหรอลูก
โอ้ยแม่หนูรู้แล้ว
ยุงเฮ้ยทำไมมันนั่งทำหน้าบ้านเนี่ยแมงก็เยอะอะลูกกลับไปทำในบ้านไปเดี๋ยวแม่ยกไปให้
ไม่อะแม่หนูทำงานอยู่แม่
จ๋าจ๋ายังจำต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมตอนนั้นน่ะหนูเคยไปปีนเกือบตกต้นไม้เนี่ยแล้วมันมีนกอะตกจากรังลงมาด้วยอะตอนนั้นที่หนูช่วยนกอะจำได้ไหมนกเอี้ยงหรือนกหัวขวานนกหัวจุกอะไรสักอย่างนี่แหละลูกจำได้ไหม
โอ้ยแม่ จำได้จำได้หนูทำงานอยู่เนี่ยแม่อย่าชวนหนูคุยได้ไหม
ต้นไม้ต้นเนี้ยมันโตมาพร้อมๆกับจ๋าเลยนะดูสิมันก็ยังอยู่เลยเนี่ย
กินเลอะเทอะหมดเลยแม่
อืมเลอะนิดเลอะหน่อยไม่เป็นไรหรอกแต่ไวมันก็ร่วงแล้วนะเนี่ยจ๋าบ้าไหมเนี่ยเห็นนกไหมนกมันทำรังนั่นน่ะเห็นไหม
เออช่างมันแม่หนูทำงานก่อน
แสดงว่าบ้านเรานี่อุดมสมบูรณ์นะเนี่ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนกมันบินน่ะนกอะไรอะจ๋าตัวนั้นน่ะเห็นไหมเห็นนั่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 นน่ะอยู่กิ่งนั้นน่ะเห็นไหม
อืม
จ๋า ดูสิมันพันอะไรนะจ๋าดูให้แม่หน่อยเฮ้ยตกปะเนี่ยไม่ตกจ๋าอันนั้นที่รังมันมะเนี่ยจ๋า
แม่เงียบๆหน่อยหนูทำงานอยู่เนี่ยแม่ไปนั่งในบ้านเลยไปหนูต้องใช้สมาธิ
จ๋าไม่ดูรกกับแม่เหรอ
ไม่ดูแม่เห็นไหมว่าทำงานอยู่อะที่มานั่งข้างนอกเนี่ยเพราะว่าต้องการความเงียบสงบถ้าแม่จะนั่งตรงนี้อะแม่ต้องอยู่เฉยๆถามนู่นถามนี่อยู่นั่นแหละถ้าแม่จะดูนกแม่ต้องการความรู้กับนกอะแม่ไปดูใน Google นู่นหนูรำคาญ
จ๋ารู้ไหม ตอนหนูเด็กๆอ่ะ แม่ยังไม่เคยรำคาญหนูเลยลูก อ่าใครแอบกินป๊อปคอร์นแม่เอ่
อุ้ยใครแอบกินนะไม่ใช่พี่บัวนะ
ย ใครแอบกิน
น้องจ๋า
พี่บัว
อ่ะ
น้องจ๋าแอบ
พี่บัว
เดี๋ยว
กิน น้องจ๋านั่นแหละ
อ่าพี่บัวป้อนน้องหน่อย
อ้ำ
อืม
อ้ำอ้ำอ้ำ
เอ๊ะไหนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
น้องจ๋าเร็ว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 
ยิ้มหวานหน่อย
เออเห็นไหมน้องจ๋าแอบกิน
บัว บัวถือกล้องให้หน่อยจ้า
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวหนูถ่ายให้นะคะคุณนาย
มาถ่ายให้แม่หน่อย
เข้ามาเลยค่ะ
มาจ๋ามา เอ้ยไหนถ่ายรูปกับแม่หน่อยเลยจ๋ายิ้ม
อืม ยิ้มก่อนยิ้มก่อนค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เออ สวยมากค่ะคุณนาย คุณนายต้องถือกล่องป๊อปคอร์นด้วยนะคะใช่ค่ะ
ถือกล่องป๊อปคอร์นด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ป้อนแบบป้อนน้องน้องจ๋านิดนึง
แม่ นกนกมันเคยบินตกที่บ้านเราไหมอ่ะ
เคยหลายตัวเลย
นก แล้วนกมีกี่พันอ่ะ
โหหลายพันมากเลยลูก
นกแก้วมีกี่สีเหรอ
นกแก้วมันก็มีหลายสีนะแต่นกที่บ้านเราไม่แน่ใจพันธุ์ นกหัวขวาน หรือว่านกเอี้ยง
นกเยอะมากเลยค่ะคุณนาย
บัวอะ บัวเอาไปหน่อย
นกหัวขวานคือเป็นไงอ่ะ
ได้ค่ะคุณนาย
ฮะ
นกหัวขวานอ่ะ
นกหัวขวานเหรอ นกหัวขวานมันก็หัวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหลี่ยมๆใช่บ้านเรามีเยอะนักเลยนะบัว
ใช่ มันเยอะมากค่ะคุณหนู ใช่ค่ะนกเยอะมากเลย
แล้วทำไมเราไม่เลี้ยงนกล่ะแม่
เอ้าก็บ้านเราก็เลี้ยงอยู่ไงเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติไงมันก็มาเกาะธรรมชาติไง
อืม ใช่ค่ะคุณหนู
หืม
ถ้าเราขังเขาเนี่ยเขาจะไม่ชอบนะคะ นกเขาชอบอิสระค่ะคุณหนู
ก็นกแก้วที่แบบเลี้ยงไง
นกแก้วอ๋อจ๋าอยากเลี้ยงนกแก้วใช่ไหมล่ะเพราะอะไรถึงอยากเลี้ยงนกแก้ว
อ๋อที่มันพูดตามได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่านกมันสนุก
หรอ <laughs> กินโหย ลูกจ๋าไม่มีใครเขาแย่งหนูกินหรอกค่อยๆกินสิจ๋า ดูสิเลอะเทอะหมดเลยอ่ะกินอีกปะกินกินอ่ะเดี๋ยวแม่ป้อน <laughs>
กินอันนี้
กินอันนี้อ่ะกินเลย
อันอร่อย
อันนี้อร่อยอ่ะกินเลยจ้าอร่อยก็กินเลย โอ้โห
อืมหกหมดเลยเดี๋ยวหนูช่วยเก็บค่ะ
เลอะเทอะหมดเลย เอ้าบัวไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บให้จ๋าเองไม่เป็นไรจ้ะ
ค่ะ
อ่า จ๋ากินหกเลอะเทอะ ค่อยๆกินนะลูก
ค่ะ
ระวังติดคอนะ แม่แค่ต้องการเวลาเล็กน้อยในวันหยุดของลูกเอง อย่ารำคาญแม่เลยนะจ๋า คิดซะว่าแม่เป็นเด็กน้อยคนนั้นนะ เด็กน้อยคนนั้นที่แม่ไม่เคยรำคาญเขาเลยอะลูก แม่แค่อยากมีเวลาอยู่กับหนูบ้าง เล็กน้อยก็ยังดี ไม่งั้นแม่คงไม่ตามมากินขนมกับหนูตรงนี้หรอก
แม่ หนูรู้ไงว่าแม่ชอบ หนูก็เลยซื้อป๊อปคอร์นมาให้แม่ไง แม่กินเยอะๆนะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อให้แม่ใหม่ หนูขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรเด็กน้อยของแม่ แม่รักหนูนะ ยายตัวน้อยของแม่ ถามหกรอบเจ็ดรอบแม่ตอบได้ ไม่โวยวายเพราะว่าลูกก็คือลูก จะเล็กโตแม่ก็สอนในสิ่งถูก อยากให้ลูกเข้าใจแม่เสียเหลือเกิน